ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตล้อมือสองนะคะ แน่นๆเลยนะคะ สายหุบนะคะก็มีนะคะกว้าง 8.54 ลูกมาเพียบเลยนะคะ แล้วก็ล้อออฟโรดมีมา 1 ชุดราคาหลักพันนะคะ คลิปนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนเลย 6,500 บาทนะคะ จะดูนะคะว่าเป็นลายแบบไหนนะคะ อันนี้เป็น PE 37สีขาวนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ยางเป็น 255 50 18 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะคะ เดี๋ยวถ่ายดอกยางให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ 6,500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ 6,500 บาท แล้วก็มี TE 37ราคาเบาๆเลย ชุดนี้นะคะ TE 37จะเป็นสีน้ำตาล ยางเป็น 255 55 18 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะ 6,900 บาท ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้นะคะ 6,900 บาทเท่านั้นเลย 5 รูก็มีนะคะนี่5รูนะคะ TE 37นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18 ยางหลังเป็น 275 40 18 นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่มีตำหนิรอยขอบ1วงนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูทีเด็ดกันบ้าง แล้วก็มีแม็กใหม่นะคะ มาจัดโปรนะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ จัดโปรเร้าๆให้ลูกค้าเลย ชุดนี้นะคะ เป็นแม็ก E-band นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ ใครหาสเปคไม่ล้นนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะ เป็นล้อใหม่แกะกล่องยางใหม่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ยางใหม่นะคะ เส้นยังอยู่ตุ่มยังอยู่นะคะ ยางใหม่เลยนะคะ ชุดนี้จัดโปรมีแค่ชุดเดียวเท่านั้น หลุดมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ ชุดนี้จัดโปรราคาอยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 15,900 บาท เป็นแม็ก E-band นะคะ กว้าง 8.54 ลูกนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นยางใหม่เลยนะคะ นี่มีหลุดมาแค่ชุดเดียวนะคะ ชุดนี้ย้ำนะคะ ล้อใหม่ยางใหม่นะคะ สุดคุ้มค่ะ 15,900 บาทค่ะนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ไม่ล้นนะคะ นี่เลยนะคะ รถตู้ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ5รูนะคะ ไม่ล้นเลยนะคะ จัดโปรโมชั่นมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กไอแบนนะคะ เป็นแม็กมือสองนะคะ แม็กมือสองนะคะ ยางเป็น2558 ปี 20 ยางปี 20 นะคะ ดอกแน่นๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ยางปี 20 ดอกแน่นๆกันเลยนะคะ เฮ้ยแจ้งผิดค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็นยางปี 21 นะคะ นี่เลยนะคะยางปี21ค่ะ ปลายปีด้วยนะคะกลางปีนะคะยางปี21ยาง255 55 18ปี21นะคะเหมือนซื้อล้อใหม่ยางใหม่นะคะชุดนี้นะคะจะเป็นมือสองค่ะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เปิดอยู่ที่ 14,900 นะคะแต่ในคลิปนี้ให้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทแม็กไอแบนนะคะกว้าง 8.54 วงนะคะเป็นสเปคไม่ล้นนะคะใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะใครหาสเปคไม่ล้นนะคะชุดนี้อยู่ 13,900 บาท เดี๋ยวเราแจ้งชุดนี้ต่อสเปคไม่ล้นก่อนนะคะ ชุดนี้นะคะแม็ก E แบนนะคะกว้าง 8.54 ลูกนะคะ นี่เลยกว้าง 8.54 วงนะคะเป็น E แบนเป็นสีน้ำตาลนะคะชุดนี้ยางเป็นหน้าเป็น235 45 18นะคะ หลังเป็น265 40 18นะคะดอกหนาๆกันเลยนะคะ ยางดอกหนาๆกันเลยนะคะชุดนี้นะคะมือสองนะคะราคา ย่อมเยาเลยใครหาสเปคไม่ล้นนะคะยางเป็น26 23 26นะคะ ดอกหนาๆเลยค่ะ กว้าง 8.54 วงนะคะใส่แล้วไม่ล้นนะคะชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นเลยใครหาสเปคกว้าง 8.54 ลูกนะคะใส่แล้วไม่ล้นนะคะ ใส่รถกระบะ5รู14นะคะราคาอยู่ที่ 10,900 บาทนะคะชุดนี้นะคะ มาดูอันนี้เป็นแม็กเวล N5 นะคะ แม็กเวล N5 เป็นออฟลึกเลยนะคะเป็นงานเม้งนะคะยางเป็น255 50 18ปี20นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกหนาๆนิ่มๆกันเลยนะคะ ดอกหนาๆนิ่มๆกันเลยนะคะล้อไร้เกลือนะคะเงาวิบนะคะแม็ก N5 นะคะงานหนุ่มเม้งนะคะยางปี20 255 50 18ปี20 N5 หนุ่มเม้งชุดนี้ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทออฟลึกๆออฟกระมังลึกมากนะคะราคาอยู่ที่ 13,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ TE 37ยางไป255 50 18นะคะ เป็นยางปี17นะคะนี่เลยนะคะดอกยางนะคะชุดนี้กว้าง 9.54 ลูกใครหาล้อทรงเสมอนะคะหน้าหลังเท่ากันเลยนะคะใครหานะคะสลับยางง่ายใส่แล้วล้อเท่ากันเลยนะคะยื่น ไม่ยื่นนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ขอบสวยเงาวิบเลยนะคะ ราคาเพียง 7,900 บาท ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ 7,900 เท่านั้นเลย กว้าง 9.54 วงเท่ากันเลยนะคะ ชุดนี้คุ้มมากนะคะ ส่วนชุดไหนเราไม่ได้แจ้งสเปคล้อนะคะ ก็คือกว้าง 9.5 10.5 นะคะ ถ้าชุดไหนแจ้งสเปคก็คือกว้างเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ จะเป็นขอบทองนะคะ ขอบสีทองนะคะ ยางไป255 50 18นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ255 50 18นะคะ ปี19นะคะ ขอบทองนะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึกขอบทองนะคะ ส่วนใหญ่จะมาเป็นขอบเงินนะคะ ส่วนใครชอบขอบทองนะคะ นี่ชุดนี้ก็มีมานะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยค่ะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ย หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลงาน MI ค่ะ ข้างหลังปั๊มเม้งนะคะ เป็นงานเม้งนะคะ นี่นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ นี่นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะล้อเงาวิบเลยมาพร้อมกับยางปี 20 ค่ะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นยางปี 20 นะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18 ยางหลังเป็น275 40 18 ดอกแน่นๆกันเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ 12,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ 12,900 บาทค่ะ แล้วก็ชุดนี้เป็นแม็กเวลนะคะ แม็กเวลนะคะ นี่ออฟลึกเหมือนกันนะคะ ยางหน้าเป็น245 45 18นะคะ ยางหลังเป็น275 40 18นะคะ ยางเป็นยางปี 20 กับปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ย้อเงาๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ ชุดนี้นะคะ ออฟลึกเหมือนกันนะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะ หลักพันนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะล้อชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะคะ แล้วก็มาชุดนี้ต่อค่ะล้อออฟโรดงานเลนโซ่ด้วยนะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเลย ชุดนี้นะคะเป็นแม็กออฟโรดนะคะ เป็นล้องานเลนโซ่นะคะ มาพร้อมกับยางแม็กซิสนะคะ265 75 16นะคะ ปี 19นะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ให้ดู ตกไหลหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ เป็นล้อซูดเลนโซ่นะคะ งานเลนโซ่เลยนะคะ ราคาหลักพันค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาจัดให้ลูกค้าราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ เป็นขอบ 16 นะคะ ใส่รถกระบะ 6 รูตัวสูงนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีเวลนะคะ เวลชุดนี้นะคะ ราคาหลักพันเลยล้อเงาเงาวิบๆเลยนะคะ ยางไป265 70 16นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ล้อเวลเงาๆนะคะ ใครหานะคะ ราคาหลักพันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ราคา 7,900 บาท จัดให้ลูกค้าเปิดอยู่ 8,900 ให้ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ราคา 7,900 บาทเท่านี้เลย เวลนะคะ ราคาเท่า TE เลยนะคะ หลุดมา1ชุดนะคะ ให้จัดให้ลูกค้าเลย 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะ ก็ไปดูทางนี้ค่ะ อันนี้เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ งาน N5 SE นะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ยางเป็นยางปี 20 นะคะ ยางเป็น 265 60 18 นะคะ เป็นปี 20 นะคะ นี่เลยนะคะ เวลออฟลึกนะคะ ล้องานด้วยนะคะ ยางปี 20 ใส่รถกระบะ6รูตัวสูงนะคะ ใครหานะคะ ออฟลึกนะคะ งานหนุ่มเม้งนะคะ ยางปี 20 เลย ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะ 12,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มาดูชุดนี้ค่ะ TE 37หยอดแดงนะคะ สีเข้มสวยมากเลยนะคะ ยางเป็นยางปี 21 นะคะ นี่ไล่ดูดอกยางนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ยางปี 21 กันเลยนะคะ ชุดนี้ยางเป็น 255 55 18 นะคะ เป็นยางปี 21 ล้อ TE 37หยอดแดงนะคะ สีสวยนะคะ สีเข้มเลยนะคะ ชุดนี้ราคาหลักพันเท่านั้นเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ยางปี 21 นะคะ ย้ำนะคะ ราคาอยู่แค่ 9,500 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่แล้วก็มี TE สีบอลค่ะโอ้โหสีบอลเงาสวยมากนะคะ ยางไป255 50 18นะคะ ดอกยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ255 50 18ค่ะ TE 37สีบอลฟังราคานะคะ เพียง 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ได้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ 7,900 บาท ชุดนี้ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงโหลดเพื่อทำแคระนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะโหสีสวยมากนะคะ สีบอลนะคะสำหรับใครหาสีบอลนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE นะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยนะ หรือว่ารถตัวเตี้ยรุ่นเก่าๆนะคะ นี่เลยนะคะ ยางก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยางหน้าเป็น 245 45 18นะคะ ยางหลังเป็น 275 40 18 ยางปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาเพียง 7,900 บาทนะคะสำหรับรถโหลดนะคะ ชุดนี้นะ 7,900 บาทนะคะรถตัวเตี้ยแบบโหลดนะคะ ไม่ใช่รถตัวสูงโหลดนะ ตัวสูงโหลดยัดไม่ได้เลยนะคะรถตัวเตี้ยแบบโหลดนะคะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37นะคะ ยางเป็น255 50 18นะคะ ดอกหนาๆกันเลยนะคะ ยางเป็นยางปี 20นะคะ นี่ตำหนิ1เส้นนะคะ นี่นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 ดอกหนาๆเลยนะคะ TE 37 255 50 18 ปี 20 ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่แล้วก็มี RE 30เป็นงานโปรแม็กนะคะ เป็นสีปีเก่านะคะ สีปีเก่ามาพร้อมกับยางฮีโร่ R11 นะคะ 255 ยางฮีโร่ R11 นะคะ 255 50 18นะคะ เป็นแก้มขาวแบบนี้เลยนะคะ งานโปรแม็กสีปีเก่า ชุดนี้ใส่รถกระบะ5รู14นะคะ งานโปรแม็กเลย ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ 10,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี TE 37นะคะ ชุดนี้นะคะ กว้างหน้ากว้าง 8.5 หลังกว้าง 9 หน้ากว้าง 8 หลังกว้าง 9 นะคะ ยาง 255 58 นะคะ เป็นสเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทเลยนะคะ 9,500 บาทนะคะ หน้า 8 หลัง 9 นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ถ่ายดอกยางให้ดูก่อนค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้ที่ร้านเลยนะคะ อันนี้คืออัปเดตของเข้าใหม่เลยนะคะ ของเก่านะคะที่ลูกค้าดูก็ไปแล้วนะคะ อันนี้คือของเข้าใหม่เลยนะคะ ที่มีอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูได้นะคะ ที่ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลอง3ลำลูกกานะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เป็นเบอร์โทรนะคะ 0951199659 นะคะ ส่วนใครนะคะอยากจะวิ่งมาดูได้ที่ร้านนะคะ ปักหมุดนะคะ พิมพ์ GPS ว่า พูนลูนยางแตกนะคะ พอพานสระอูนอหนูลอลิงสระอูนอหนู แล้วก็ยางแแตกนะคะ ไม่ต้องพิมพ์คำว่าร้านนะคะ ขึ้น GPS เลยนะคะ ส่วนใครนะคะอยากจะ turn ล้อนะคะ มีล้อเดิมนะคะ อยากจะ turn เปลี่ยนล้อซิ่ง หรือมีล้อแต่งอยู่แล้วล้อซิ่งอยู่แล้ว อยากจะมา turn เปลี่ยนลายนะคะ ทางร้านรับ turn ล้อทุกสภาพเลยนะคะ ราคาก็จะลดไปอีกจากที่แจ้งทั้งหมดเนี้ย ราคาจะลดไปอีกนะคะ ถ้าลูกค้า turn ล้อนะคะ บางคน turn ฟรีก็มีนะคะแต่ turn เพิ่ม 1,000 2,000 แล้วแต่ล้อที่ลูกค้าเอามา turn นะคะ ส่วนต่างจังหวัดนะคะ turn ไม่ได้นะคะ แต่มีบริการส่งขนส่งแต่ต้องซื้อในราคาเต็มเลยนะคะ ส่วนส่งขนส่งนะคะ มีค่าส่งนะคะ แล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะย้ำลูกค้าเลยนะคะ ร้านเราไม่มีปลายทางนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ